สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
หัวข้อวันนี้น่าสนใจมากครับ เป็นหนึ่งในกลยุทธ์จีนโบราณที่ขึ้นชื่อเรื่องความแยบยลมากๆเลย
ค่ะ กลยุทธ์ที่ว่าคือซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้ม ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เหมยลี่ฉางเจี้ยน เรามีเอกสารที่เป็นข้อความตัดตอนที่พูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ซึ่งน่าสนใจนะคะ เพราะดูเหมือนเอกสารนี้จะได้มองว่าเป็นแค่กลอุบายธรรมดา
นั่นสิครับ เขามองไปถึงว่าเป็นศิลปะแห่งการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองถอดรหัสกันดู ว่าแก่นแท้หรือว่าวิธีการแล้วก็ความหมายเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไร
ครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกนะ เวลาเจอใครที่แบบดูเป็นมิตรมากๆ อบอุ่นยิ้มตลอด
ค่ะ ค่ะ
แต่ลึกๆแล้วมันมีอะไรแปลกๆ สัมผัสได้ถึงความไม่น่าไว้วางใจ หรือแบบมีเจตนาอื่นแฝงอยู่
ใช่ค่ะ เอกสารที่เราจะคุยกันนี่ก็เปิดมาด้วยประโยคที่คมมากเลยนะ
ประโยคไหนครับ
ที่ว่าบางครั้ง รอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดอาจซ่อนมีดที่คมที่สุดนะคะ
โอ้โห ฟังแล้วเห็นภาพเลย มันสะท้อนกลยุทธ์นี้ได้ชัดมากจริง ๆ ครับ คือใช้ฉากหน้าสวยๆ ปิดบังอันตรายไว้
ถูกต้องค่ะ
แล้วจริง ๆ กลไกของมันเป็นยังไงครับ อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อย
ได้ค่ะ คือถ้าจะอธิบายให้ละเอียดขึ้นนะคะ ซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้มเนี่ย มันคือการใช้พฤติกรรมภายนอกที่ดูเป็นมิตรมากๆ เป็นเครื่องมือหลักเลย
พฤติกรรมภายนอกอย่างเช่น
ก็อย่างเช่นการแสดงความเคารพ การใช้คำพูดที่นุ่มนวล อ่อนหวานการมีมารยาทที่ดีเยี่ยม หรือแม้แต่การให้ของขวัญเล็กๆ น้อยๆ
ครับครับ
ทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อสร้างความไว้วางใจค่ะทำให้เป้าหมายหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้สึกสบายใจ ลดความระแวดระวังลง
อ๋อ ที่เรียกว่าให้ตายใจว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ใช่เลย ให้ตายใจนั่นแหละค่ะ
แปลว่าหัวใจหลักคือสร้างความไว้ใจขึ้นมาก่อน เพื่อเป็นเกราะกำบังให้เป้าหมายไม่ทันระวังตัว
ถูกต้องค่ะ พอเป้าหมายตายใจแล้วเนี่ย ผู้ใช้กลยุทธ์ก็จะรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด
จังหวะที่ว่านี่คือ
อาจจะเป็นตอนที่เป้าหมายอ่อนแอที่สุด หรือว่าเปิดช่องว่างมากที่สุด แล้วถึงค่อยลงมือทำตามแผนที่วางไว้
ลงมือทำอะไรครับ อาจจะเป็นการทำร้าย
อาจจะเป็นการทำร้าย หักหลัง โจมตี หรือดำเนินการอะไรก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เอกสารเน้นย้ำเลยนะคะ คือกลยุทธ์นี้เน้นใช้จิตวิทยาเป็นอาวุธหลักเลย
อ๋อ ไม่ใช่กำลัง
ไม่ใช่การใช้กำลังเขาห้ำหั่นโดยตรงค่ะ มันคือการชิงไหวชิงพริบ การเอาชนะด้วยเล่ห์เหลี่ยม หรือการควบคุมสถานการณ์ด้วยการสร้างภาพลวงตาขึ้นมา
ฟังดูเป็นการเล่นกับความรู้สึก ความเชื่อใจของคนเลยนะครับ ซึ่งมันละเอียดอ่อนมาก
ใช่ค่ะ
การใช้จิตวิทยาแทนกำลังแบบนี้ มันเปลี่ยนรูปแบบความขัดแย้งไปเลยนะครับ
ค่ะ มันซับซ้อนขึ้น
แล้วในสถานการณ์แบบไหนล่ะครับ ที่กลยุทธ์ทำนองนี้มักจะถูกนำมาใช้ หรือมันจะทรงพลังเป็นพิเศษตามที่เอกสารบอกไว้ครับ
เอกสารก็ชี้ให้เห็นสถานการณ์หลักๆนะคะ ที่กลยุทธ์นี้มักจะถูกงัดออกมาใช้
ครับ
แบบไหนบ้างครับ คือส่วนใหญ่มักจะเป็นสถานการณ์ที่แบบ
มันเสี่ยงไป
ใช่ค่ะ อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด หรือมีความเสี่ยงสูงเกินไปค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือ เมื่อเราต้องการทำให้ศัตรูหรือคู่แข่งหรือแม้แต่คนที่เราอยากจะควบคุมเนี่ย เกิดความประมาท
ครับทำให้เขาตายใจ ลดการป้องกันตัว
ใช่ค่ะ การแสดงความเป็นมิตรจะทำให้เขาเชื่อว่าเราไม่มีอันตราย ไม่ได้มองเขาเป็นศัตรู เขาจะหละหลวมในการป้องกันตัวเอง
เปิดช่องให้เราดำเนินการได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ อันนั้นคืออย่างแรก อย่างที่สองคือ ในสถานการณ์ที่ภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ
อ๋อ ต้องการรักษาหน้าตาชื่อเสียง
ใช่ค่ะ ผู้ใช้กลยุทธ์อาจจะอยากรักษาภาพลักษณ์ตัวเองให้ดูดีในสังคม หรือในวงการ แต่ขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างที่เป็นการทำร้ายหรือเอาเปรียบอีกฝ่ายอยู่เบื้องหลัง
อืม
การใช้รอยยิ้มบังหน้าก็เลยเป็นวิธีที่ช่วยให้ทำสองอย่างนี้ไปพร้อมกันได้ คือดำเนินแผนร้ายไปด้วย รักษาภาพดีไปด้วย
เข้าใจครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างที่ 3 ซึ่งเห็นได้ชัดมากๆ คือ ในบริบทของการต่อสู้ที่ซับซ้อน
เช่นการเมือง
ใช่ค่ะ การเมืองภายในองค์กร การเมืองระดับประเทศ หรือแม้แต่การเจรจาต่อรองทางธุรกิจที่เดิมพันสูง
หรือในสงครามก็มี
ๆ ในสงครามก็ใช้ค่ะ โดยเฉพาะสงครามที่เน้นการวางแผน การใช้ข่าวกรอง การบ่อนทำลาย หรือชิงความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ มากกว่าส่งทหารไปรบกันตรงๆ
ครับครับ
กลยุทธ์นี้จึงเป็นเครื่องมือสำคัญของผู้ที่ต้องการชัยชนะ โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อมาก หรือยากบรรลุเป้าหมายโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
เข้าใจเลยครับ มันคือการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะกับสถานการณ์ โดยเฉพาะตอนที่ปะทะตรงๆ อาจจะเสียหายมากกว่า หรือทำให้คู่ต่อสู้รู้ตัวเร็วไป
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ในเอกสารมีตัวอย่างคลาสสิกจากวรรณกรรมสามก๊กด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
เรื่องของโจโฉกับเล่าบี่คู่ปรับตลอดกาลคู่นี้ เรื่องราวมันเป็นยังไงครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ตัวอย่างนี้คลาสสิกมาก อธิบายกลยุทธ์ซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้มได้ชัดเจนที่สุดเลยก็ว่าได้ เอกสารเล่าถึงช่วงที่โจโฉมีอำนาจสูงสุดอยู่ที่เมืองฮูโตะนะคะ หลังจากปราบกองกำลังต่างๆ ลงได้เยอะแล้ว
ครับ
เขาเชิญเล่าปี่ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นขุนศึกที่ฐานอำนาจไม่มั่นคงเท่าไหร่ ให้มาอยู่ที่เมืองหลวงด้วยกัน
อ๋อ เชิญมาอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วโจโฉก็ต้อนรับเล่าปี่อย่างสมเกียรติมาก จัดงานเลี้ยงใหญ่โตพูดคุยเป็นกันเอง แสดงท่าทีชื่นชมในความสามารถในเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นของเล่าปี่
ครับ ดูแลดีมาก
ดูแลดีมากค่ะ ปฏิบัติต่อเล่าปี่เหมือนเป็นสหาย หรือเป็นพันธมิตรคนสำคัญเลยทีเดียว
ฟังดูเผินๆนี้เหมือนให้เกียรติกันมากๆเลยนะครับ แต่แน่นอนด้วยชื่อเสียงของโจโฉแล้ว มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่
แน่นอนค่ะ อะไรคือดาบที่โจโฉซ่อนไว้เบื้องหลังรอยยิ้มกับการต้อนรับอันอบอุ่นนั้นล่ะครับ
ๆ ถูกต้องครับ คือเบื้องหลังท่าทีเป็นมิตรเนี่ย โจโฉระแวงในตัวเล่าปี่อย่างมากเลยนะครับ
ระแวงว่า
เขามองออกว่าเล่าปี่ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นคนมีบารมี มีคนเลื่อมใสศรัทธาเยอะ แล้วที่สำคัญคือ มีใจคิดการใหญ่ อาจจะมาท้าทายอำนาจตัวเองได้ในอนาคต
อ๋อ มองว่าเป็นภัยเงียบ
ใช่ครับ โจโฉมองเล่าปี่เป็นมังกรที่ยังซ่อนกาย เป็นภัยเงียบที่ต้องจับตาดูใกล้ชิด
ครับ การแสดงความเป็นมิตร การเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเนี่ย ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของการซ่อนดาบ
เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อซื้อเวลา สังเกตการณ์ประเมินท่าที ความคิดความทะเยอทะยานจริง ๆ ของเล่าปี่
รวมถึงกล่อมให้ตายใจด้วย
ใช่ค่ะ กล่อมให้เล่าปี่ตายใจไม่คิดต่อต้าน หรือหนีไปสร้างฐานกำลังที่อื่น
เป็นการใช้ความเมตตาบังหน้าเพื่อควบคุมและก็ประเมินภัยคุกคามนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วทางเล่าปี่ล่ะครับ เขารู้ทันกลยุทธ์นี้ไหม
โอ้โห เล่าปี่เองก็ฉลาดหลักแหลมไม่แพ้กันเลยค่ะ เขารู้ทันทีว่าการต้อนรับอย่างดีของโจโฉเนี่ยไม่ใช่ความจริงใจ
รู้เป็นกลอุบาย
ใช่ค่ะ รู้ว่าเป็นกลอุบายเพื่อจับตาดูและควบคุมเขาไว้ เล่าปี่ก็เลยต้องใช้กลยุทธ์ซ้อนกลยุทธ์เข้าไปอีก
ยังไงครับ
คือแสร้งทำเป็นไม่รู้ทัน แล้วก็แสดงบทบาทของผู้ที่ไม่มีความทะเยอทะยานใด ๆ เลย
แกล้งทำเป็นคนไม่มีพิษมีภัย
ใช่ค่ะ เอกสารพูดถึงวีรกรรมที่เล่าปี่ใช้ตบตาโจโฉเช่น ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำสวนปลูกผักหลังบ้าน
ทำตัวเหมือนขุนนางตกอับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำตัวเหมือนไม่สนใจการเมือง แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ดังมากคือ ดื่มสุราถกยอดวีรบุรุษ
อ๋อ ที่โจโฉทดสอบเล่าปี่
ใช่ค่ะ ตอนที่โจโฉชี้ว่าวีรบุรุษในแผ่นดินตอนนี้มีแค่ตนกับเล่าปี่เท่านั้น เล่าปี่แกล้งทำเป็นตกใจสุดขีด
ครับครับ
ถึงกับทำตะเกียบหลุดมือ พอดีกับตอนที่ได้ยินเสียงฟ้าร้อง เพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าอาจหาญเทียบชั้นโจโฉ
โอ้โห สุดยอดเลย เป็นการแสดงละครตบตาที่เนียนมากๆ เพื่อให้โจโฉเชื่อว่าตนไม่เป็นภัยจริง
ใช่ค่ะ การแสดงความอ่อนแอความไม่มักใหญ่ใฝ่สูงพวกนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้โจโฉเริ่มลดความระแวงลง
ๆ เปิดโอกาสให้เล่าปี่หนีได้
ถูกต้องค่ะ เปิดโอกาสให้เล่าปี่หาจังหวะหลบหนีออกจากเมืองฮูโตไปได้ในที่สุด เพื่อไปสร้างฐานกำลังของตัวเองต่อไป
มันคือการปะทะกันทางความคิดจิตวิทยาจริง ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ระหว่างสองยอดคนที่ต่างฝ่ายต่างยิ้มให้กัน แต่ในใจซ่อนแผนซ่อนดาบของตัวเองไว้อย่างมิดชิด
เป็นตัวอย่างที่ซับซ้อนและก็น่าทึ่งมากครับ
ค่ะ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลย
แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้มันไม่ได้ใช้แค่กำลังทหารอย่างเดียว แต่ใช้สมองใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นหลักเลย
จริงค่ะ
ทีนี้ลองขยับมามองในยุคปัจจุบันของเราบ้างครับ กลยุทธ์ที่อายุเป็นพันปีอย่างซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้มเนี่ย มันยังคงมีให้เห็นอยู่ไหมครับ หรือเป็นแค่เรื่องในตำราไปแล้ว
โอ้ยังมีอยู่ค่ะ
เอกสารที่เรามีพูดถึงการประยุกต์ใช้ในโลกสมัยใหม่ไว้บ้างไหมครับ
เอกสารยืนยันชัดเจนเลยค่ะว่ากลยุทธ์นี้ไม่เคยล้าสมัยเลย ยังคงถูกนำมาปรับใช้อย่างแพร่หลายในแทบทุกวงการของสังคมปัจจุบัน
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง แต่แก่นแท้ยังเหมือนเดิม คือใช้ท่าทีภายนอกที่ดูดี ซ่อนเจตนาที่แท้จริงไว้ เอกสารยกตัวอย่างที่น่าสนใจไว้หลายด้านเลยค่ะ อย่างเช่น
ในวงการไหนบ้างครับ
ในโลกธุรกิจนี้เจอบ่อยมากค่ะ
เช่น
อาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจที่เข้ามาทำทีเป็นพันธมิตร เสนอความร่วมมือ จับมือออกสื่อ
ครับ ดูดีเลย
แต่ลับหลังกลับพยายามเข้าถึงข้อมูลความลับทางการค้า หรือดำเนินการเพื่อบ่อนทำลายชื่อเสียง
หรือร้ายกว่านั้นคือกว้านซื้อหุ้นเงียบ
ใช่ค่ะ กว้านซื้อหุ้นอย่างเงียบๆ เพื่อเตรียมการเข้าครอบงำกิจการ หรือที่เรียกว่า hostile takeover โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเลย
ๆ น่ากลัวนะครับ
อีกรูปแบบคือ ในการเจรจาต่อรอง อาจเจอคู่ค้าที่พูดจาไพเราะ ดูประนีประนอม ยอมให้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ
ครับ ดูเหมือนจะใจดี
แต่แอบซ่อนเงื่อนไขที่เป็นภาระผูกพันระยะยาว หรือข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม เอาไว้ในเอกสารที่มีรายละเอียดซับซ้อนมากๆ
โอ้โห นี่มันกับดักที่มองไม่เห็นชัดๆเลย ในโลกธุรกิจล่ะครับ ในแวดวงอื่นอย่างการเมืองล่ะครับ
การเมืองนี่ถือเป็นเวทีใหญ่ของการใช้กลยุทธ์นี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
ยังไงครับ
นักการเมืองจากพรรคหรือขั้วอำนาจที่ต่างกัน อาจจะต้องแสดงภาพความร่วมมือต่อสาธารณะ
เพื่อรักษาเสถียรภาพหรือสร้างความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ มีการจับมือแถลงข่าวร่วมกัน พูดจาชื่นชมกันดี
แต่เบื้องหลัง
เบื้องหลังอาจกำลังวางแผนสกัดกั้นนโยบายของอีกฝ่ายทำลายฐานเสียง หรือปล่อยข่าวลือเพื่อลดความน่าเชื่อถือ
นี่คือการซ่อนดาบทางการเมือง ไว้หลังรอยยิ้มแห่งความปรองดองจอมปลอม
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นปกติในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับว่า ไม่ว่ายุคสมัยไหนกลยุทธ์นี้ก็ยังถูกใช้เพื่อชิงความได้เปรียบอยู่เสมอ มันเป็นเครื่องมือที่ดูเหมือนจะส่งพลัง ได้ผลจริงในหลาย ๆ สถานการณ์
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน การใช้เล่ห์เหลี่ยมการหลอกลวง มันก็ต้องมีด้านมืด หรือผลกระทบตามมาแน่นอน
ใช่ค่ะ นั่นมีความเสี่ยง
เอกสารได้ให้ข้อควรระวังหรือพูดถึงราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการใช้กลยุทธ์นี้ไว้บ้างไหมครับ
แน่นอนค่ะ เอกสารไม่ได้เสนอแค่ด้านที่เป็นประโยชน์นะคะ ยังเน้นย้ำถึงความเสี่ยง แล้วก็ผลกระทบเชิงลบอย่างชัดเจนด้วย ถึงแม้กลยุทธ์ ซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้ม อาจจะช่วยให้บรรลุเป้าหมายระยะสั้นได้ แต่ก็มีต้นทุนหรือราคาที่ต้องจ่ายที่สูงมากเหมือนกัน
ครับ มีอะไรบ้างครับที่ต้องระวัง
ข้อควรระวังหลักๆ ที่เอกสารพูดถึงนะคะ ประการแรกเลย และอาจจะสำคัญที่สุด คือการสูญเสียความไว้วางใจค่ะ
อ๋อ อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ถ้าใครคนหนึ่งใช้กลยุทธ์นี้บ่อยๆ หรือถูกจับได้ว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบนี้ ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของคนนั้นจะหมดไปทันที
คนรอบข้างก็จะไม่เชื่อใจอีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน พันธมิตรทางธุรกิจ หรือแม้แต่คนใกล้ชิด จะเริ่มตั้งคำถามกับทุกคำพูด ทุกการกระทำเกิดความระแวงสงสัย
มันกัดกร่อนความสำคัญระยะยาวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ กัดกร่อนรุนแรงมาก การสร้างความไว้วางใจมันยากนะคะ แต่การทำลายมันง่ายนิดเดียว
เป็นผลกระทบที่ร้ายแรงจริง ๆ ครับ เพราะความไว้วางใจนี่เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์แทบทุกรูปแบบเลย
ใช่ค่ะ และต่อเนื่องจากนั้นนะคะ ประการที่ 2 หากความลับแตก หรือเจตนาที่แท้จริงถูกเปิดโปง
ครับ
ผลที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่เสียความน่าเชื่อถือ แต่อาจนำไปสู่การสร้างศัตรูถาวรได้เลย
โอ้โห
ค่ะ ฝ่ายที่ถูกหลอกลวง หรือถูกกลับหลังด้วยกลยุทธ์นี้ ยอมรู้สึกเจ็บแค้น และอาจหาทางตอบโต้กลับอย่างรุนแรงในอนาคต
กลายเป็นศัตรูที่ไม่เผาผีกันอีกเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ไม่สามารถประนีประนอมกันได้อีกต่อไป
แล้วมีประการอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ประการสุดท้ายที่น่ากลัวไม่แพ้กันคือ ความเป็นไปได้ที่ ดาบที่ซ่อนไว้ นั่นจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
อ้าวทำร้ายตัวเองยังไงครับ
เอกสารเรียกว่าเป็นผลสะท้อนกลับหรือ backfire นะคะ อาจเกิดจากความผิดพลาดในการวางแผน การสื่อสารไม่ดีพอ หรือสถานการณ์เปลี่ยนไปไม่คาดฝัน
หรือเป้าหมายรู้ทัน
หรือเป้าหมายรู้ทัน แล้ววางกับดักซ้อนเอาไว้ทำให้แผนที่วางไว้ กลับกลายเป็นผลเสียต่อผู้ใช้กลยุทธ์เองในที่สุด
เหมือนดาบที่ซ่อนไว้ บาดมือตัวเอง
ใช่ค่ะ อุปมาได้แบบนั้นเลย
เป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากครับ แสดงว่าการจะใช้กลยุทธ์ดีให้สำเร็จ ไม่ใช่แค่ต้องมีรอยยิ้มที่เนียน แต่ยังต้องวางแผนรัดกุม ประเมินความเสี่ยงรอบด้าน
ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องยอมรับผลที่จะตามมาด้วยถ้าพลาด
ครับ สรุปแล้วจากทั้งหมดที่เราได้สำรวจเอกสารชิ้นนี้มานะครับ แก่นแท้หรือหัวใจสำคัญของกลยุทธ์ ซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้ม มันคืออะไรกันแน่ครับอาจารย์
ถ้าจะสรุปแก่นแท้จากเนื้อหาในเอกสารนะคะ กลยุทธ์นี้สะท้อนถึงความสามารถในการควบคุมตนเองอย่างสูงเลยค่ะ
ควบคุมอะไรบ้างครับ
ทั้งการควบคุมการแสดงออกภายนอก ให้ดูเป็นมิตร น่าไว้วางใจ และการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกหรือเจตนาจริง ๆ ที่อยู่ข้างใน ไม่ให้รั่วไหลออกมา
เป็นศาสตร์ของคนที่ต้องรู้จักอดทน
ใช่ค่ะ ต้องรู้จักอดทน รอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด รู้จักการแสดงที่แนบเนียน และรู้จักเก็บงำความลับได้อย่างมิดชิด
ครับ
แต่สิ่งที่เอกสารพยายามจะสื่อและน่าสนใจมากนะคะ คือมุมมองที่ไม่ได้ตัดสินว่ากลยุทธ์นี้ดีหรือเลวโดยสิ้นเชิง
เอาแล้วมองยังไงครับ
แต่กลับมองในมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ โดยเรียกมันว่าเป็นศิลปะแห่งการเอาตัวรอด หรือ art of survival
ศิลปะแห่งการเอาตัวรอด
ใช่ค่ะ ในโลกที่ซับซ้อนการแข่งขันสูง และบางครั้งความไว้วางใจก็กลายเป็นสิ่งเปราะบาง หาได้ยากหรืออาจเป็นอันตรายได้
ครับ
การใช้กลยุทธ์นี้จึงอาจจะไม่ได้เกิดจากความเจ้าเล่ห์เสมอไป แต่ในบางสถานการณ์อาจเป็นหนทางเดียวในการปกป้องตนเอง รักษาผลประโยชน์ หรือเอาชนะศัตรูที่แกร่งกว่า โดยไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันสะท้อนความจริงอันซับซ้อนของปฏิสัมพันธ์มนุษย์
ใช่ค่ะ ที่ภาพลักษณ์กับความเป็นจริงมักไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันเสมอไป
ครับ วันนี้เราก็ได้ดำดิ่งลงไปในแนวคิด ซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้มกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว
ค่ะ
ตั้งแต่ความหมายพื้นฐาน กลไกทางจิตวิทยา สถานการณ์ที่ใช้ ตัวอย่างคลาสสิกอย่างโจโฉกับเล่าปี่
การปรับใช้ในปัจจุบัน
ใช่ครับ การปรับใช้ในโลกธุรกิจการเมืองปัจจุบัน จนถึงความเสี่ยง และก็ราคาที่ต้องจ่ายในการใช้กลยุทธ์อันแยบยลนี้
ค่ะ มันเป็นกลยุทธ์ที่พาเราไปสำรวจความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างเปลือกนอกกับเนื้อในนะคะ
ความไว้วางใจกับหลอกลวง
ใช่ค่ะ การแสดงออกกับการเก็บงำ ซึ่งเป็นประเด็นที่ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวัน ปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์เราอยู่เสมอเลย
ไม่ว่าจะระดับบุคคล องค์กร หรือระหว่างประเทศเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ จากบทสรุปในเอกสาร ที่อยากจะฝากไว้ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อครับ
ค่ะ เป็นเด่นไหนคะ
การที่กลยุทธ์นี้ถูกตีความว่าเป็นศิลปะแห่งการเอาตัวรอด ในโลกที่ความไว้วางใจมีค่าสูง แต่กลับหาได้ยากขึ้นเรื่อย
อืม น่าคิดนะคะ
ๆ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสภาวะสังคม หรือสภาพแวดล้อมที่เราใช้ชีวิตอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตส่วนตัว การทำงาน หรือในสังคมวงกว้าง มันมีความซับซ้อน ความกดดัน หรือความไม่น่าไว้วางใจแฝงอยู่มากน้อยแค่ไหน
จนทำให้ต้องใช้กลยุทธ์แบบนี้
ใช่ครับ ถึงขนาดที่ทำให้การซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้ม อาจถูกมองข้ามจากแค่เรื่องของเล่ห์เหลี่ยม กลายเป็นทักษะหรือความจำเป็นอย่างหนึ่ง ในการนำทางผ่านความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจและความซับซ้อนเหล่านี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ใคร่ครวญถึงธรรมชาติของมนุษย์ และก็ความสัมพันธ์ในโลกปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับ